สวัสดีค่ะ ชมพูมนทิยาวงจิโรจน์นะคะ เป็นพริตตี้โมเดลค่ะ ค่ะ ก็ตอนแรกก่อนที่จะมาแก้นะคะ คางชมก็จะแบบว่ายกขึ้นลอยขึ้นมาแล้วจับบริเวณผิวตรงนี้ก็จะเห็นรอยต่อของซิลิโคน ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอปาด คุณหมอปัดแนะนำให้แก้ก็คือจะยกเป็นซิลิโคนลงมา ก็คือปรับให้เข้ากับรูปหน้าได้ดียิ่งขึ้นค่ะ คุณหมอเก่งมากๆชอบค่ะ ก็คือชอบมากหลายๆคนทัก โอ้โห ดีกว่าเดิมนะ เพราะว่าอันเดิมมันรู้สึกว่าจะยื่นกว่าเดิม แล้วก็มีงานเข้าปังๆรัวๆเลยค่ะ ค่ะก็หลายๆคนสาวๆ ใครที่อยากจะศัลยกรรมหรืออยากจะคิดแก้ปรับรูปหน้าต่างๆนะคะ ก็ชมรับรองและเชื่อว่าทุกๆคนที่มาที่นี่และได้ปรึกษาคุณหมอ รับรองว่าต้องตัดสินใจทำแบบชมแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าพี่ๆและคุณหมอที่เนี่ยให้คำปรึกษาดีมากๆ อะไรที่เรารู้หรือไม่รู้ คุณหมอจะบอกเราทุกอย่างค่ะ ไม่มีกักแน่นอน ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆลองมาทำกันได้ค่ะ ที่โรงพยาบาล IDL นะคะ ชมพูลูกสาวหมอปัดค่ะ